ในสมัยก่อนนี้เนี่ย คนเนี่ยจะถูกปกครองอยู่ใน ครอบครัวของ คหบดีเขาก็จะ เลี้ยง ทาส เอาไว้ใช้งาน เป็นแรงงานในบ้านนะครับ โดยที่สมัยก่อนเนี่ย ทาสก็ต้องตกอยู่ภายใต้กฎหมายการควบคุมทาสด้วยนะสมัยรัชกาลที่ 4มีคนที่เป็นทาสเขาเรียกทาสในเรือนเบี้ยเนาะทาสในเรือนเบี้ยหมายถึง คนด้วยกันเนี่ยคนเหมือนกันเนี่ยแต่ ถูกเรียกว่าทาสอยู่ในบ้านของคนที่ มีอันจะกินอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าทาสในเรือนเบี้ย ใน สมัยรัชกาลที่ 4มีทาส อยู่ประมาณ1 ใน 3ของประชากรคนไทยคือทาสที่อยู่ในเรือนเบี้ยเนี่ยจะถูกบังคับให้ทำทุกอย่างตามที่ นายสั่ง แล้วก็ จะถูกหรือผิดไม่มีสิทธิ์เถียง แล้วก็ชะตาชีวิตอะไรต่างๆจะลงโทษจะเฆี่ยนจะตีจะทำอะไร ได้หมดเลยนะ แล้วแถมลูกออกมาก็ต้องเป็นทาสต่อด้วย ลูกทาสก็คือเป็นทาสต่อไปเลยนะครับใครที่เป็นทาสแล้วเวลาลูกออกมาก็ต้องเป็นทาสต่อไปด้วย นะครับ แล้วถ้าหากว่า อยากจะเลิกเป็นทาสเนี่ยก็ต้องไปหาเงินมาไถ่ตัวซึ่งเป็นเงินที่ เยอะมากสูงมากแล้วคนที่เป็นทาสอยู่เนี่ยก็ไม่ สามารถที่จะไปทำมาหากินที่อื่นก็ไม่ได้อยู่แล้วไงก็คือต้องทำงานอยู่ในเรือนเบี้ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสหรอกที่จะมีอิสรภาพไม่มีโอกาสที่จะเลิกเป็นทาสได้เพราะว่า จะไปหาเงินที่ไหนเพราะว่าตัวเองต้องทำงานอยู่ในเรือนเบี้ยอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่มีทาสคนไหนหรอกที่แบบอยู่ๆจะมาไถ่ตัวให้เลิกเป็นทาสได้ ไม่ถูกใจเจ้านายไม่ว่าทำถูกหรือทำผิดแต่ถ้าไม่ถูกใจเขาลงโทษเฆี่ยนตีได้ขังได้ล่ามได้ รัชกาลที่ 5เนี่ยท่านก็ทรงมองเห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์เนาะ ท่านก็ค่อยๆประกาศเลิกทาสก็ค่อยๆเลิกจนท้ายที่สุดเนี่ยก็สามารถเลิกทาสได้ 100% สมบูรณ์แบบในที่สุดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็นับว่าเป็นโชคดีของคนไทยนะครับ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นอีกเมืองหนึ่งซึ่ง มีบาปในการ เอาจับเอาคนดำในแอฟริกาเนี่ย มาเป็นทาสไปจับเอาเลยนะไปจับไปล่ามไปขังไปอะไรเอาใส่ลงเรือมาอัดมันแน่นเป็นปลากระป๋องเลยแล้วก็เอามาเป็นทาส ในสหรัฐอเมริกาเอามาซื้อมาขายเหมือนซื้อขายสัตว์เลย นะครับ ก็ ทำให้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทาสอยู่เยอะมากแล้วก็ซื้อขายกันประมูลกันเวลาที่เขาเอาทาสมาประมูลขายกันเนี่ยเขาก็ เอาทาสมาทีละคนนะเหมือนประมูลซื้อขายของนะแล้วเขามาดูว่าคนนี้ อายุแบบกำลังหนุ่มหน่วยก้านดี มีกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าค่าตัวสูง เนาะมาคัดกันอ่ะเหมือนดูลักษณะวัวลักษณะควายแล้วก็มาดูกันว่าแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่าตัวสูงนะครับในสมัยของ ประธานาธิบดีลินคอล์น ก็ ประกาศเลิกทาสนะครับประกาศเลิกทาสด้วยแล้วก็ประกาศ เลิกเหยียดผิวด้วยไม่ให้เหยียดผิวขาวดำอะไรพวกนี้นะครับซึ่งทำให้คน อเมริกันเนี่ย ต่อต้านนะไม่พึงพอใจมากๆเลยก็คือคนดำเนี่ยเคยถูกจับมาเป็นทาสต่อมา แบบว่าเลิกทาส แล้วนะแต่คนดำเนี่ยก็ยังถูกเหยียด ให้เป็นคนอีกคนละชั้นกันด้วยนะคนขาวในอเมริกาเนี่ย นะอเมริกัน คนขาวเนี่ยก็จะเหยียดคนดำ ใช้ห้องน้ำเดียวกันไม่ได้นะกินน้ำที่เดียวกันไม่ได้เข้าร้านอาหาร คนขาวไม่ได้นะต้องไปเข้าร้านอาหารคนดำโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วลินคอล์นก็มาออกกฎหมายแบบว่าให้ทุกคนน่ะเท่าเทียมกันได้เหมือนกันหมดสุดท้ายลินคอล์นน่ะ ถูกยิงเสียชีวิตใช่ไหมครับเพราะว่า ไปแก้เรื่องนี้นะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย คนดำ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังมีการเหยียดผิวอยู่นะผิวดำจากแอฟริกาเนี่ยก็ยังแบบมีบางคนนะก็ยังเหยียดอยู่แต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับแล้วก็คนเอเชียแบบผิวแบบพวกเราเนี่ยอเมริกันก็เรียกคนผิวเอเชียเนี่ยผิวเหลืองเนี่ยนะครับก็ถูกเหยียดด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวนี้เนาะพวกเราจะเห็นว่าคนเอเชียคนดำคนอะไรเนี่ย ก็เป็นคนที่เก่งมากเลยนะมีความสามารถสูงนะครับเป็นคนฉลาดแล้วก็ เป็นบุคคลสำคัญของโลกมากมายเลยหันกลับมาที่ประเทศไทยเนาะเราก็เลิกทาสกันมาไม่มีทาสแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย ระบบของทาสเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป มันเป็นระบบที่แบบว่าจองจำคนเอาไว้ได้ นะ ด้วยคำว่าบริษัท ไม่ใช่ เรือนเบี้ยละแต่มันเป็นบริษัท เนาะ ก็ เอาคนมาทำงาน ให้ ค่าจ้าง พอให้กินพอให้อยู่ได้ไปวันๆ สนับสนุนให้เป็นหนี้ พอมีหนี้เยอะๆก็เลิกทำงานไม่ได้ ถ้าอยากจะเลิกทำงานต้องไปหาตังค์มาใช้หนี้ อะไรประมาณอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะติดอยู่ใน บริษัทเรือนเบี้ยเนี่ย เป็นเวลานาน แล้วก็ระบบของเรือนเบี้ยบริษัทเรือนเบี้ยแบบใหม่เนี่ย ทันสมัยกว่า เมื่อสมัยโบราณอีกนะเพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยทาสในเรือนเบี้ยเนี่ยต้องกินนะ ต้องกินต้องอยู่ต้องมีที่อยู่ที่นอนต้องมีอาหารให้กินอยู่ในเรือนเบี้ยด้วยนะ คือต้องอาศัยนอนอยู่ในเรือนเบี้ยกินอยู่ในเรือนเบี้ยนอนอยู่ในเรือนเบี้ย เนาะเจ็บไข้ด้วยได้ป่วยอะไรก็ต้องรักษาให้นะแต่ว่าระบบเดี๋ยวนี้เนี่ย เขาให้ทาสกลับไปนอนที่บ้าน ไม่ต้องกลัวหนี ทาสในเรือนเบี้ยสมัยก่อนบางทีต้องล่ามไว้นะล่ามข้อเท้ามีโซ่ล่ามนะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยจะมีโซ่พลังงานล่ามเอาไว้ ตอนเย็นมาเขาปล่อยให้กลับไปนอนที่บ้าน เนาะต้องไปหาอาหารกินเอง ไปหาบ้านอยู่เองไปผ่อนบ้านเอง นะไปหารถเดินทางเอง ผ่อนรถเองเพื่อที่จะกลับมาทำงาน ในบริษัทเรือนเบี้ยให้ทัน ทุกวัน แล้วก็กลับไปนอนพัก มันจะมีโซ่พลังงานนะ ที่ปลุกให้ตื่นตอนเช้าแล้วก็ รีบทำทุกอย่างเลยอ่ะ ทั้งจะกินจะอาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ขับรถขึ้นรถบางคนไม่มีรถขึ้นรถนะขึ้นรถเมล์ ไปทันที่ทำงานทุกเช้าเห็นไหมไม่ต้องเฆี่ยนไม่ต้องตีไม่ต้องอะไรเลย แต่ว่าระบบยังคงคล้ายๆเหมือนเดิมก็คือ เราอยากจะได้ความดีความชอบอะไรก็ต้องถูกใจเจ้านาย ถ้าเราทำอะไรไม่ถูกใจเจ้านายบางทีเขาก็แบบ ลงโทษเราตามอำเภอใจ ยังเป็นประมาณแบบนี้ สมัยที่รัชกาลที่ 5ท่านทรงเลิกทาสนะ พวกเราเชื่อไหม เนื่องจากว่าเจ้านาย เรือนเบี้ย หลายบ้านน่ะเขาดูแลทาสค่อนข้างดีไงก็มีความเมตตามีความรัก ต่อทาสน่ะดี ทาสก็จะแบบอยู่สุขสบายนะทำงานให้แต่ว่าเจ้านายรักไงเจ้านายดีนะก็โชคดีมากเลยคือเจ้านายรักก็อยู่สุขสบายชินมีลูกออกมาก็ยกให้เป็นลูกทาสต่อให้เป็นทาสต่อด้วยด้วยความเต็มใจเลย ตอนที่รัชกาลที่ 5ท่านทรงประกาศเลิกทาส มีทาสในเรือนเบี้ยจำนวนมากนะ ที่ร้องห่มร้องไห้ไม่อยากเลิกเป็นทาสของบ้านนี้ อยากจะเป็นทาสต่อ ขออยู่ต่อขอเป็นทาสต่อ ถึงแม้จะไม่เรียกทาสแล้วนะ แต่ขออยู่ต่อขออาศัยต่อเพราะอะไรเพราะว่ามีข้าวกินมีที่อยู่มีข้าวกิน แล้วก็ได้รับความรักเมตตาจากเจ้านายดีแล้วลูกหลานออกมาก็สุขสบายดีแล้ว ขอเป็นทาสต่อเห็นไหมครับ หลายคนก็ออกไปจากการเป็นทาสแล้ว ก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองได้แต่หลายคนก็ออกไปลำบากนะเพราะอะไรไม่เคยทำมาหากินด้วยตัวเองไม่เคยคิดเองเลย เคยแต่ทำงานให้เจ้านายแล้วก็มีข้าวกินมีที่อยู่มีที่นอนสบายไง พอเขาให้เลิกเป็นทาสต้องออกจากบ้านไปนะ ต้องไปหาที่อยู่เองต้องไปหาข้าวกินเองต้องไปทำงานเองหลายคนก็ลำบาก ระบบทาสในปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน บางคนเนี่ย บริษัท เขาก็บอกว่า คุณเอาซองไปนะ แล้วก็ ให้เลเยอออกให้ออกจากการทำงานนะ ความหมายก็คือคุณไม่ต้องเป็นทาสบริษัทเราต่อไปอีกแล้ว โอ้หลายคนตกอกตกใจร้องห่มร้องไห้กันเลยนะ โอ้ยยังไงอ่ะต่อไปนี้จะใช้ชีวิตอยู่ยังไง ลำบากยากมากเลยอู้ แต่มีหลายคนนะเขาคิดได้ ถึงแม้ว่าระบบทาสนั้นน่ะ มันจะทันสมัยมากมันจะดีมากมันจะเลี้ยงดูเราอย่างดีมากมีสวัสดิการนะเบิกค่ารักษาพยาบาลให้พ่อให้แม่ก็ได้เบิกค่ารักษาพยาบาลให้ลูกก็ได้ลูกไปโรงเรียนก็เบิกได้ตัวเองก็เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ เชื่อไหมค่าเช่าบ้านก็เบิกได้นะบางคนมีน้ำมันหลวงใช้ด้วยมีรถหลวงใช้อีกสุขสบายขนาดนั้นนะหลายคนน่ะก็ยังดิ้นรนน่ะ เลิกเป็นทาสได้จนได้เพราะว่าค้นพบชีวิตใหม่ ค้นพบเครื่องมือที่ดี เหมือนอย่างคนที่พูดอยู่เนี่ย เรารู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วชีวิตแบบนี้มีอะไรไหมที่จะทำให้เราอ่ะ มีอิสรภาพได้ สุดท้ายก็มาเจอนี่แหละครับเราทำงานในขณะที่เรายังทำงานประจำอยู่ ประมาณ5ปีเราก็ให้อิสรภาพกับตัวเองได้ วันนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้จงใจกระทบกระเทียบหรือว่าให้ใครรู้สึกไม่ดีนะ หลายๆคนก็ไม่ได้ไปทำงานอะไรบริษัทอะไรหรอกแต่ตั้งกิจการของตัวเองขึ้นมา เสร็จแล้วก็เป็นทาส กิจการตัวเองติดไป ยาวๆเรามาค้นหาอิสรภาพด้วยกันเนาะ ถ้าเราเข้าใจชีวิตนะ เราก็จะเข้าใจว่าอิสรภาพของชีวิตเนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นยังไง แล้วเรามีทาง ที่เราจะเลือก แล้วเรามีชีวิตที่เลือกได้มีอิสรภาพด้วยกันนะครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคน
ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์พ่อ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณพ่อมากครับ
ใช่